อ่ะสวัสดีครับลูกค้าพี่หนุ่มจากร้านพงยนต์นะวันนี้พี่หนุ่มก็เดี๋ยวจะมาแนะนำร้านแนะนำร้านว่าร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนบางลูกค้าบางคนเนี่ยชอบถามว่าร้านอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวกล้องซูมไปที่ถนนหน่อย ถนนนู่นเห็นไหม เห็นถนนไหมตรงหน้าป้อมเนี่ยรถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยตรงนี้เขาเรียกถนนเทพรักษ์กมสิบเอ็ด ตรงนี้เรียกกมสิบเอ็ดนะครับ อ่าแล้วก็เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาเนี่ยเวิร์กเนี่ยจะเป็นเต็นท์รถหมดเลยอ่าแล้วก็เข้ามาด้านในเนี่ยปุ๊บ ก็จะมาเจอเต็นท์รถพงยนต์รถบ้านเจ็ดเอป้ายใหญ่มากนะลูกค้า ลูกค้าลองดูป้ายใหญ่มากอาจจะเก่านิดนึง อ่าเพราะว่าอยู่มานานแล้ว อ่านี่แผนไปแผนไป เนี่ยร้านใหญ่มากนะครับลูกค้าร้านใหญ่มากร้านใหญ่ผ่านง่ายครับลูกค้า สินเชื่อทำงะทำผ่านง่ายอ่ะมาเดี๋ยวมาดูมาดูดู มีรถอะไรบ้าง ก็แนะนำรถคร่าวๆนะลูกค้า ก็อันนี้ก็จะเป็นสวิฟปีสิบแปดนะมามาตามมา ตามมา อันนี้ก็เป็นนิสสันโนตนะครับนิสสันโนตนิสสันโนตโอเค ยาริสก็มียาริส ลูกค้า อ่าอาเมล่าคือจะที่ร้านเนี่ยจะหลากหลายนะลูกค้าจะหลากหลาย โอเคมามา อ่าอันนี้ อันนี้ผ่อนถูกนะอันนี้ผ่อนถูกเริ่มต้นผ่อนที่ สามพัน เริ่มต้นผ่อนที่ สามพัน นะลูกค้าอันนี้เพราะเรามีโปรช่วย สองพัน บาทห้าเดือนอ่าผ่อนตลอดสัญญาก็ประมาณ ห้าพัน Honda ตัวนี้เกียร์ธรรมดา มันทุกเกียร์ โอเคไหลมา อ่าตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะอ่า วีโก้แชมป์ตอนนี้วีโก้แชมป์ก็ผ่อนไม่แพงตอนนี้วีโก้แชมป์แบบไม่แพงนะ โอเคตามมาตามมา อ่าอันนี้ เอ็น พี สามร้อยนะครับ เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันสิบแปด นะครับมามามา ไหลมา อ่าไททัน All New นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะครับแต่งทรงลงล้อให้เสร็จ มา รีโวตัวนี้รีโวนะครับปี สองพันสิบหก ตัวนี้ก็ผ่อนไม่แพง อ่าไหลมาไหลมา หน้าหน้าหน้าตั้งแต่หน้าเดินมาเนี่ยหน้าเนี่ยจะเป็นจะมีรถจอดอยู่เรียงรายกันเนี่ยตรงนี้สิบคันนะตรงนี้สิบสิบคันอันนี้คือแถวหนึ่ง อันนี้คือแถวหนึ่งแถวสองอยู่ด้านใน แล้วก็นี้มาเต็นท์ที่สอง ค่อนข้างจะใหญ่นะลูกค้าค่อนข้างจะใหญ่ Fortuner Fortuner อ่ะแนะนำ Fortuner หน่อยมามา Fortuner ตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด สองจุดสี่ วี นะครับ ตัวนี้ออโต้ สองจุดสี่ วี รถสัญญาเดียวลูกค้า มาก่อนทำสัญญาก่อนนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่น มีโปรโมชั่นอยู่ อ่ะ มาไหลมา อ่ะรถจะติดหน่อย มาจอดเยอะ ลูกค้าจอดเยอะ มามา หนึ่งจุดเก้า ตัวเตี้ยนะครับ ลูกค้า หนึ่งจุดเก้า ตัวเตี้ยนะครับ อ่า ตัวนี้ สองจุดห้า ตัวนี้จะเป็นต่อ สองจุดห้า แซด เป็น Highlander นะครับ ตัวสูง อ่า มามามา อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล Highlander เหมือนกัน D-Max มีเยอะนะครับ D-Max มีเยอะ ถ้าหา D-Max ไม่ผิดหวังครับ มา อันนี้ก็ เอ็น พี สามร้อย นะครับ ปี สองพันสิบแปด ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาท ไม่แพงนะครับ มีโปรช่วย สองพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ห้า เดือนแรก อ่ะ โอเค ปี สิบสอง All New สองจุดห้า เอส สองจุดห้า เอส ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาท ห้า เดือน อ่า มีโปรช่วย สองพัน บาท ห้า เดือน มา ไหลมา อ่า อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น รีโวนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะสีขาวสวย เดิมๆนะลูกค้า แม็กเดิม แม็กเดิมตัวนี้ อันนี้จะเป็น วีโก้แชมป์นะครับ วีโก้แชมป์ อ่า ที อาร์ ดี ตัวนี้ ที อาร์ ดี นะ ปี สองพันสิบสี่ มาไหลมา เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันสิบแปด นิสสันตระกูลนิสสันก็ผ่อนไม่แพงนะครับ ไททันก็ผ่อนไม่แพง แล้วตอนนี้วีโก้แชมป์ก็ผ่อนไม่แรงนะ ลูกค้ามีโปรช่วย สองพัน บาทห้าเดือน พงยนต์รถบ้านเกรด A ลูกค้ามีปัญหาเรื่องการออกรถเนี่ยลูกค้าโทรหาผม พี่หนุ่มพงยนต์รถบ้านเกรด A นะครับ ศูนย์ แปด หก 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 สอง หก หนึ่ง หก นะครับ เคสง่ายๆ ที่ไหนก็ทำได้ครับ ถ้าเคสยากมาหาพี่หนุ่มครับ โอเคครับสวัสดีครับ เยี่ยมครับ